อีลอน มัสก์เจ้าของใหม่แต่เพียงผู้เดียวของ Twitter ออกมาบอกกับพนักงานว่าไม่ได้ปฏิเสธเลยว่า Twitter เนี่ยอาจจะต้องล้มละลาย
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
อีลอน มัสก์เจ้าของใหม่แต่เพียงผู้เดียวของ Twitter ออกมาบอกกับพนักงานว่าไม่ได้ปฏิเสธเลยว่า Twitter เนี่ยอาจจะต้องล้มละลาย ใครใช้ Twitter บ้างครับสำหรับใครที่ติดตามคุยกับบัญชาใช้นะเพราะว่าเรามี BTimes Twitter อยู่นะครับแต่ไม่รู้ต่อไปจะได้ใช้กันนานหรือเปล่าถ้าหากว่าเกิดล้มละลายขึ้นมานะครับเรื่องนี้ก็ฮือฮาอีกเหมือนกันนะฮะและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงของวันศุกร์ปลายสัปดาห์เห็นไหมพอไม่ได้ทำวันเสาร์แล้วมันมีแต่เรื่องราวเกิดขึ้นเลยต้องมาทำวันอาทิตย์นะฮะก็ถามท่านผู้ชมครับว่าเนี่ย ทวิตเตอร์แต่ก่อนจะไป Twitter ถามท่านผู้ชมอย่างนี้ เอฟ ที เอ็กซ์ ล้มละลายนะครับคุณยังมั่นใจไหมว่าเงินคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินแห่งอนาคต ใครมั่นใจตอบมั่นใจใครบอกไม่มั่นใจก็ตอบมาไม่มั่นใจนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ต่อเนื่องกันนะครับ แพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของโลก เอฟ ที เอ็กซ์ ประกาศล้มละลายสมบูรณ์แบบขอศาลพิทักษ์ทรัพย์สินในสหรัฐ ท่านผู้ชมยังเชื่อไหมครับว่าคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินแห่งอนาคต เชื่อ ก็พิมพ์คำว่าเชื่อไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อครับส่งเลยครับนะฮะท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีเป็นเงินแห่งอนาคตแห่งมนุษยชาติเชื่อหรือไม่เชื่อส่งครับหรือมั่นใจหรือไม่มั่นใจส่งเลยนะครับมันจะเชื่อมมาถึงข่าวที่ผมบอกว่า Twitter อยู่ดีๆทำไมต้องมาบอกว่าเสี่ยงล้มละลายนะครับอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเป็นประธานเจ้าที่บริหารของ Tesla Incorporation ก็คือเจ้าของค่ายรถไฟฟ้า Tesla ที่หรูหรานะฮะและที่สำคัญตอนนี้ เขากลายเป็น เจ้าของ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และอาจจะเป็นว่าที่ประธานเจ้าที่บริหารในอนาคตอันใกล้ของ Twitter Incorporation ท่านผู้ชมครับบอกแล้วครับว่าเราอยู่ในโลกที่แปลกๆผันผวนไม่แน่ไม่นอนความคลุมเครือก็เยอะซับซ้อนก็มีใครจะไปเชื่อก็ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะฮะ ซี อี โอ ผลิตรถไฟฟ้าจะกลายไปเป็นว่าที่ ซี อี โอ คุมสื่อโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับทีนี้นับตั้งแต่เขาตัดสินใจเข้าไปควบรวมกิจการเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก่อนศาลสั่งในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านล้านบาทแล้วก็หลังจากวันนั้น เจ็ด วันเนี่ยไม่คุยกับพนักงานเลยนะฮะไม่มีคุยกันแบบตัวต่อตัวเลยนะไม่มีการจัดเขาเรียกว่า Town Hall นะครับภาษาสำหรับคนไฮเทคก็เรียก Town Hall จริงๆแปลว่าการประชุมก็คือ meeting นั่นแหละฮะเรียกให้ดูสวยหรูไปเท่านั้นเองนะครับเจ็ดวันไม่เคยคุยกับพนักงานมีแต่ส่งสัญญาณแล้วก็ส่งอีเมลและในที่สุดก็ไล่ตั้งแต่ปลด ซี อี โอ ปลด ซี เอฟ โอ ปลดผู้บริหารระดับสูง ที่ยังไม่ถูกปลดก็ตัดสินใจประกาศลาออกเพราะว่ายังไม่อยากให้เขาต้องมาสั่งปลดเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเลยครับให้ข่าวในการปลดพนักงานจะปลดตอนแรกบอกว่าจะปลดถึงเท่าไหร่ทราบไหมฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่มีอยู่ของ Twitter แต่ทำไปทำมาก็คือปลดครึ่งหนึ่ง สามพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เหลือพนักงานอยู่ สามพันเจ็ดร้อย เหมือนกันและเพิ่งจะคุยกับพนักงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครบเจ็ดวันและในการคุยกับพนักงานเนี่ยมีอยู่สามประเด็นหนึ่ง อยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะครับ ยกเลิกการทำงานที่บ้านเลิกได้แล้ว work from home กลับมาที่สำนักงานออฟฟิศ สอง อยากให้พนักงาน Twitter เนี่ยเร่งหารายได้โดยเฉพาะ Twitter Blue นะครับเป็นลักษณะของสีน้ำเงินติ๊กถูกเนี่ยแปดดอลลาร์สหรัฐพยายามเน้นขายตรงนี้เพราะมันเป็นรายได้สำคัญต่อไปของ Twitter และประเด็นสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า เขาไม่ปฏิเสธครับว่า Twitter ส่อจะล้มละลาย อันนี้น่ากลัวแล้วนะฮะถ้าพูดถึงอย่างนี้เนี่ยแม้แต่ผู้ถือผู้ถือหุ้นคนหนึ่งปัจจุบันใน Twitter ซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อตั้ง Twitter ก็คือแจ็คดอร์ซี่เนี่ยไม่รู้ได้ยินคำพูดนี้ของอีลอน มัสก์แล้วก็จะตกตกใจกันหรือเปล่าเพราะอยู่ดีมาบอกว่า Twitter ส่อล้มละลายนะครับการพูดตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยตอนนี้ทำให้อีลอน มัสก์เองเนี่ยก็พูดตรงๆครับว่ามันขึ้นอยู่กับพนักงานนั่นแหละมันขึ้นอยู่กับฝ่ายขายด้วยมันขึ้นอยู่กับฝ่ายการตลาดของ Twitter นั่นแหละครับในการที่จะเร่งหารายได้จากนี้เป็นต้นไปเขาในฐานะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่และเป็นเจ้าของรายใหม่นี่นะครับต้องการอยากจะมีการแก้ไขทั้งโครงสร้างธุรกิจแนวคิดตลอดจนการบริหารจัดการรายได้ของ Twitter ในยุคสมัยใหม่แต่ถ้าหากว่าพนักงานไม่ขยันขันแข็งไม่กระตือรือร้นทำรายได้ไม่ได้เขาไม่ปฏิเสธเลยครับว่า Twitter ส่อแววว่าจะล้มละลายซะด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ถามว่าถ้าบริษัทจะล้มละลายมันต้องมีภาระหนี้สินสูงถูกไหมฮะใครติดตามคุยกับบัญชาหรืออ่านข่าวใน BTimes Facebook จะรู้ครับเรามีข้อมูลให้ท่านผู้ชมตามอยู่ตลอดเวลา อีลอน มัสก์ใช้ทั้งเงินสด ใช้ทั้งหุ้นและใช้ทั้งเงินกู้สามส่วนในการเข้าไปเทคโอเวอร์ Twitter ด้วยมูลค่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปดูฝั่งหนี้ดีกว่าไปดูฝั่งเงินกู้ดีกว่าครับอีลอน มัสก์นี่นะครับ เขาใช้เงินส่วนหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินกู้กับธนาคารทั้งหมดเจ็ดแห่งในอเมริกา สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท วันที่กู้เสร็จปั๊บดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่แล้วฮะไม่มีการชะลอเลยนะครับเพราะเขาใช้เงินกู้ถึง สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านจากธนาคารชั้นนำเจ็ดแห่งในอเมริกามาทำการซื้อกิจการ Twitter ส่วนหนึ่งก็จะมีเงินสดส่วนหนึ่งก็เป็นเงินกู้จากธนาคารนะครับรวมๆกันแล้วดีลตัวนี้มัน สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ปรากฏว่าใช้เงินไป หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน นะฮะเป็นฝั่งของการกู้เงินจากสถาบันการเงินนะครับทีนี้การใช้เงินเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับบรรดาผู้เชี่ยวชาญในวงการเงินธนาคารเนี่ยเขาก็ดีดลูกคิดทันทีครับว่าเอาเข้าจริงเนี่ยฮะคือเขามีสูตรอยู่แล้วครับในการเวลาจะซื้อกิจการเนี่ยนะทุกประเทศทุกบริษัทก็จะมีสูตรที่ปรึกษาทางการเงินนะจะแนะนำอยู่แล้วครับว่าใช้เงินสดเท่าไหร่ใช้หุ้นบริษัทแรกหุ้นดีไหมนะใช้เงินกู้จากธนาคารไหมหรือใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับโครงสร้างนี่มันแล้วแต่เฉพาะประเภทธุรกิจและ vision ที่จะมองต่อไปในอนาคตทีนี้นักนักการเงินก็ประเมินอย่างนี้ครับว่าไอ้เจ้าเงินกู้จากเจ็ดธนาคารของ Twitter เนี่ยนะครับจะทำให้เมื่อกู้มาปั๊บมันก็จะมีดอกเบี้ยขึ้นถูกไหมฮะการชำระอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับมูลค่าหนี้รวมดอกเบี้ยตกปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ Twitter Incorporation เนี่ยมีหนี้เกิดขึ้นทันทีทันใดเลยหลังจากผ่าน ยี่สิบแปด ตุลาคมที่มาจากก้อนของการกู้ยืมเงินเจ็ดธนาคารเข้ามาซื้อกิจการเนี่ยก็คือตกปีละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาทนี่คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายธนาคารกลับคืน เยอะนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับนั้นผู้เชี่ยวชาญเขาก็มองอย่างนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดต่อไปก็คือว่าโอกาสที่มันจะเกิดการล้มละลายด้วยสาเหตุอย่างนี้คือแบกหนี้เพิ่มขึ้นรายได้ไม่เข้าแล้วขวัญและกำลังใจพนักงานของ Twitter ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนหล่นหายไปตั้งแต่ <laughs> อีลอน มัสก์ประกาศตัดสินใจเข้ามาแล้วก็บอกว่าจะปลดพนักงานถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนั้นดูจากสถานการณ์อย่างนี้แล้วนี่นะครับ Twitter ยังลูกผีลูกคนอยู่ฮะ อนาคต Twitter ดูเหมือนว่ายังมองไม่เห็นอะไรที่ชัด เส้นทางของการหารายได้ของ Twitter ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้นเพราะล่าสุดนั้นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับเครื่องสำอางนะของใช้อุปโภคบริโภครายวันเนี่ยต่างก็ตัดสินใจยกเลิกการลงโฆษณาชั่วคราวกับ Twitter ทั้งสิ้นโดยไม่ตอบครับว่าจะกลับมาลงเมื่อไหร่เพราะหนึ่งไม่แน่ใจในทิศทางการบริหารและอนาคตของสื่อโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter ภายใต้อีลอน มัสก์อีกต่อไปผมถึงบอกไงครับว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกว่า อยู่ดีๆเนี่ยเจ้าของผลิตรถไฟฟ้า อี วี ที่โด่งดังระเบิดเถิดเทิงของโลกเนี่ยจะกลายไปเป็นเจ้าพ่อสื่อ และเป็นสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะไม่ได้สื่อดั้งเดิมแบบหนังสือพิมพ์โทรทัศน์อะไรเลยนี่นะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ จี เอ็ม ก็ถอนการลงโฆษณาเพราะ จี เอ็ม คือ General Motors ค่ายรถยนต์ที่ถือว่าเป็นคู่แข่งอันดับต้นๆของอเมริกาอยู่ดีๆคู่แข่งรถยนต์จะไปซื้อสื่อโฆษณาโซเชียลมีเดียซึ่งเจ้าของก็คือค่ายรถยนต์แต่ว่าเป็นรถยนต์ยุคใหม่คือ อี วี ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ลองคิดดูสิครับมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อ่ะ ก็เห็นข้อมูลของโฆษณารถยนต์ฝ่ายตรงข้ามถูกไหมฮะแล้วก็จะเห็นทิศทางของการใช้เงินโฆษณาเห็นทิศทางในการสื่อสารองค์กรของรถยนต์คู่แข่งถูกไหมฮะ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่อีลอน มัสก์เขาทำแล้วครับแล้วก็ทำได้ฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตามมาต่อไปครับว่าที่สุดนั้นจะเกิดอะไรกันขึ้นนะครับงั้นอย่าลืมครับถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับคำถามของเราก็คือว่า แพลตฟอร์มเทรดเงินคริปโตเคอเรนซีใหญ่อันดับสองของโลกล้มละลายคือ เอฟ ที เอ็กซ์ ถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมยังมั่นใจหรือไม่มั่นใจว่าเงินคริปโตเคอเรนซีจะเป็นเงินแห่งอนาคตจะเป็นเงินแห่งมนุษยชาติมั่นใจหรือไม่มั่นใจครับส่งมาเลยนะครับ